สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการบทเพลงธรรมะเพื่อชีวิต วันนี้เป็นตอนพิเศษสักหน่อยหนึ่งนะครับ EP ที่ 44 แล้วครับผม เนื่องในวาระของวันเข้าพรรษาเนาะ ก็เป็นวันเริ่มต้นนะครับของพรรษา การของพระภิกษุสงฆ์ วันที่พระสงฆ์ จะจำพรรษาในวัดนะครับเพื่อฝึกสมาธิ เจริญภาวนา และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ และเพื่อให้เข้ากับรายการบทเพลง ธรรมะเพื่อชีวิต แล้วก็สอดคล้องกับ วันสำคัญทางพระศาสนานี้นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเริ่มต้น รายการด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่า ศีลห้าครับผมไปฟังกันเลยครับ พระอาจารย์แดงวัดป้อมรามัญ เชิญชวนทุกท่าน พากันมาถือศีลห้า พุทธบัญญัติตรัสไว้ดี อาจารย์จึงชวนให้ท่านมารักษาศีลห้าเข้าพรรษาด้วยกัน ข้อหนึ่งปานาอย่าฆ่าสัตว์เลย พุทธาเฉลยเตือนเอ่ยอย่าไปไม้มัน กรรมจะตามติดชีวิตเราให้เกิดทุกโศกโรคภัยทัน บั่นทอนชีวันให้สั้น สลาย ข้อสองอทินนาอย่าไปลักทรัพย์ เวรกรรมตามจับ ทำให้เสียทรัพย์โดยง่าย ข้อสามกาเมอย่าเททุ่ม เมียผัวผู้อื่นอย่านอกใจ แย่งรักของใครพาให้มัวมอง ข้อสี่มุสาวาจาเบี่ยงเบน พูดปดซ่อนเร้น ไม่มีใครอยากเกี่ยวข้อง ข้อ 5 สุราก็ควรงด ต้นเหตุแห่งการสูญเงินทอง ชีวิตลอยล่องไปสู่อบาย ข้อ 2 อทินนา อย่าไปลักทรัพย์ เวรกรรมตามจับ ทำให้เสียทรัพย์โดยง่าย ข้อ 3 กาเมอย่าเททุ่ม เมียผัวผู้อื่นอย่านอกใจ แย่งรักของใครพาให้มัวหมอง ข้อ 4 มุสาวาจาเบี่ยงเบน พูดปดซ่อนเร้น ไม่มีใครอยากเกี่ยวข้อง ข้อ 5 สุราก็ควรงด ต้นเหตุแห่งการสูญเงินทอง ชีวิตลอยล่องไปสู่อบาย ฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับบทเพลงศีลห้านะครับ เป็นบทเพลงที่เรียบง่ายนะครับ ฟังแล้วเข้าใจง่ายนะครับ และเนื้อหาสาระก็เตือนสติของเรานะครับ ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้านะครับ พูดถึงเรื่องของศีล ความดี และการปฏิบัติธรรมแล้วนะครับ ผมอยากจะขอแบ่งปันเรื่องราวจากประสบการณ์ชีวิตจริงของผมสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2551 เนาะก็ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ เข้ามากราบฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับท่านพระอาจารย์แดงที่วัดป้อมรามัญนะครับ ซึ่งในตอนนั้นท่านก็เป็นเพียงพระรูปหนึ่งที่เข้ามาดูแลวัดเล็กๆ ที่ยังไม่มีชื่อเสียงและคนก็ยังไม่รู้จักนะครับ ด้วยความเมตตาของ ท่านหลวงพ่อเพชรแห่งวัดตองปุนะครับ ที่เห็นว่าท่านพระอาจารย์แดงนะครับ เป็นพระที่มีสมาธิดีนะครับ มีปฏิปทาความรู้ที่มั่นคง มีจริยวัตรที่ดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนะครับ จึงส่งท่านมาสืบทอดและพัฒนาวัดป้อมรามัญ จากวัดเงียบๆที่ไม่มีผู้คนมาสักการะสักเท่าไหร่นะครับ ท่านพระอาจารย์แดงท่านก็ตั้งใจพัฒนาด้วยใจบริสุทธิ์ และก็อาจจะเรียกว่าเป็นบุญบารมีหรือปาฏิหาริย์ก็ว่าได้นะครับ หลังจากนั้นไม่นานก็มีคุณพ่อสมบัติเมธานีนะครับ ซึ่งเป็นดารารุ่นใหญ่แห่งวงการบันเทิงนะครับ ท่านได้เข้ามากราบสักการะท่านพระอาจารย์แดงที่วัดป้อมรามัญนะครับ แล้วก็หลังจากที่ท่านพระอาจารย์แดงได้เมตตาเจิมนะมงคลให้กับพ่อสมบัติเมธานีนะครับ กลับไปไม่นานนะครับ ก็เริ่มมีงานเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงานแสดง แล้วก็งานถ่ายโฆษณาต่างๆนะครับ จึงทำให้พ่อสมบัติเมธานีก็ย้อนกลับมาฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์แดงอย่างเป็นทางการในสมัยนั้นในยุคนั้นนะครับ เมื่อ 10 กว่าปีก่อน <coughs> ซึ่งในขณะนี้นะครับ ท่านพ่อสมบัติเมธานีท่านก็ได้ล่วงลับไปแล้วเนาะ ท่านพระอาจารย์แดงนั้นนะครับ ท่านเคยศึกษาวิชาเจิมนะมงคลนะครับ จากหลวงพ่อผล ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่จันทร์นะครับ พระเกจิชื่อดังแห่งวัดนางหนูจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งตะกรุดของท่านในยุคสงครามโลก สงครามเกาหลีจะโด่งดังมากนะครับ ซึ่งทหารไทยที่พกติดตัวไปรบแล้วกลับมาแคล้วคลาดทุกท่านทุกคนเลยเนาะ จากชื่อเสียงของท่านพระอาจารย์แดงนะครับ หลังจากที่พ่อสมบัติเมธานีได้เข้ามากราบนมัสการนะครับ ก็เริ่มมีชาวบ้าน เริ่มมีสาธุชน คนก็เริ่มทยอยกันมานะครับ มาเจิมนะมงคลกับท่านพระอาจารย์แดงนะครับ แล้วก็กระจายกันไปแบบปากต่อปากนะครับ ผู้คนมากมายก็เข้ามาขอพร มาพึ่งบารมี มาฝากตัวเป็นศิษย์กับท่าน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยในประเทศ หรือแม้แต่ต่างประเทศก็มีมาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ประเทศจีน ประเทศสิงคโปร์นะครับ หรือแม้แต่ประเทศในยุโรปก็มีเข้ามานะครับ มาฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านพระอาจารย์แดงนะครับ ซึ่ง หนึ่งในจำนวนศิษย์ของท่านเหล่านั้นนะครับ ก็มีผมคนหนึ่งนะครับ แก้วมดคันไฟนะครับ ที่ได้เข้าไป ฝากตัวเป็นศิษย์กับท่าน แล้วก็ได้เกิด ปาฏิหาริย์ขึ้นกับตัวเองนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปเจิมณ หน้าทองหรือว่าณมงคลกับท่านไม่นานนะครับ ผมก็ได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานครั้งที่ 7 นะครับ ในสาขาบทเพลงเพื่อชีวิตยอดเยี่ยม นับเป็น ปาฏิหาริย์นะครับ แล้วก็เป็นความศรัทธาที่ผมจะไม่เคยลืมเลยนะครับสำหรับเหตุการณ์นั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีสื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นิตยสาร หนังสือพิมพ์ โทรทัศน์นะครับ เข้ามาทำข่าว ทำรายการสัมภาษณ์ท่านนะครับทำให้ชื่อเสียงของท่านดังไป ยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก็เรียกว่าขจรกระจายไปทั่วนะครับสำหรับท่านพระอาจารย์แดงนะครับ ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ 10 กว่าปีแล้วนะครับ คนก็ยังหลั่งไหล มากราบฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านอย่างไม่เคยขาดสายครับผม และก็การพัฒนาการบูรณะวัดนะครับ ซึ่ง ผมก็เห็นกับตาของผมนะครับว่า ตั้งแต่ ผมเข้าไปในวันแรกวัดเล็กๆ ซึ่งยังไม่มีอะไรแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างในวัดที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับ ท่านพระอาจารย์แดงได้ บูรณะ ได้สร้าง ได้ทำให้มันดีขึ้นนะครับ ซึ่ง ใครอยากรู้ อยากเห็นนะครับ เชิญไปพิสูจน์กันได้นะครับ ที่วัดป้อมรามัญไปดูว่าท่านพระอาจารย์แดง ท่านได้พัฒนานะครับ ซึ่ง อาจจะเรียกได้ว่าเป็นพระที่ เป็นนักพัฒนาอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับท่านพระอาจารย์แดงนะครับ แล้วผมจะขออนุญาตในช่วงนี้นะครับ มันมีบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งนะครับนะที่ ผมได้มีโอกาสได้ร้องถวายท่านพระอาจารย์แดงไว้นะครับ เพลงนี้เต็มไปด้วยความเคารพความศรัทธา และแรงบันดาลใจ ในชีวิตจริงนะครับนะ ขอนำเสนอบทเพลงที่มีชื่อว่าบารมีอาจารย์แดงครับผมไปฟังกันเลยครับ อาจารย์แดงแห่งวัดป้อมรามัญลูกศิษย์ทุกชนชั้นหลากหลายผู้คน บางรายชีวิตสับสนต่ำสุดของคนต้องทนสู้มานานหากินแต่เช้ายันค่ำเศรษฐกิจตกต่ำแสนทรมาน บางคนรับราชการมาตั้งเนิ่นนานแต่ไม่เคยรุ่งเรือง ขายค้ากำไรไม่ดีหน้าดำเป็นหนี้หากินก็ฝืดเคือง ต่างคนต่างมีแต่เรื่องมาให้พระคุณเคืองปวดหัวสมอง เรื่องเหลือเรื่องนะเมตตานะสมปรารถนารวยได้สมใจปอง กล่าวขานจดจันแส่สองนะเมตตานาทองต่างพูดเสียงเดียวกันเมื่อมา ได้พบอาจารย์แดงชีวิตเปลี่ยนแปลงรุ่งเรืองเร็วฉับพลัน เกจิแห่งวัดป้อมรามัญพลิกชีวิตผกผันให้ขึ้นมาเจริญอย่าเชื่อตามคำคนเขาว่าอยากจะรู้ให้มาลงหน้าหน้าทองอย่าเชื่อตามคำคนเขาว่าถ้าอยากจะรวยให้มาลงหน้าเอาเชิญใครๆที่อยากจะเจริญอยากได้ดีมีเงิน จะลองเข้ามาวันทามีเงินให้แบ่งทำบุญกุศลจะเกื้อหนุนพ้นบุญจะได้รักษา อาจารย์แดงพระท่านมีเมตตาเจิมเสกเป่าคาถาให้คนร่ำรวยชีวิตนานาจิตตังบ้างสุขบ้างทุกครั้งเอาพระธรรมค้ำช่วยบุญไม่ทำแต่อยากจะรวยหวังแต่จะให้พระช่วย อาจารย์ก็คงจนใจ อย่าเชื่อตามคำคนเขาว่าอยากจะรู้ให้มา ลงหน้าหน้าทองอย่าเชื่อตามคำคนเขาว่าถ้าอยากจะรวยให้มาลงหน้าเอาเชิญใครๆที่อยากจะเจริญอยากได้ดีมีเงิ
ญ เชิญมาถ้าใครอยากรวย บูชาพ่อปู่ชูชก ปู่ท่านให้โชคหลายคนมาถูกหวย ความเชื่อต้องมีศรัทธาด้วยพระอาจารย์ท่านช่วยอยากให้รวยทุกคน นักร้องตลกดารา ต่างตั้งฉายานิ้วมหามงคล ขอให้รวยให้เจริญกันทุกคน อานุภาพเกิดผลกับพระอาจารย์แดง ให้เจริญให้ร่ำรวยกันทุกคน เชิญไปลงนะ กราบพระอาจารย์แดง
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับบทเพลงที่มีชื่อว่าบารมีอาจารย์แดงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป ช่วงของหญิงปอนะครับ เราไปดูบรรยากาศของวันเข้าพรรษาของวัดป้อมรามัญครับผมไปเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งของชาวพุทธเรา วันเข้าพรรษา วันแห่งการเริ่มต้นของการจำพรรษา ซึ่งพระภิกษุสงฆ์จะหยุดเดินทางจาริกและตั้งใจปฏิบัติธรรม เป็นช่วงเวลาแห่งการฝึกใจ ฝึกวินัย และสั่งสมบุญใหญ่ในพรรษา หลายคนอาจใช้วันนี้ในการเข้าวัด ฟังธรรม ถือศีล รักษาจิตใจให้สงบ บางคนก็อาจทำบุญถวายเทียนพรรษา หรือช่วยงานวัด แต่ที่วัดป้อมรามัญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปีนี้ มีกิจกรรมที่งดงามมากค่ะ กิจกรรมที่ไม่ใช่แค่ให้ธรรมะ แต่ยังให้ความหวัง ให้ความอิ่ม ให้รอยยิ้มแก่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพระอาจารย์แดง พระนักพัฒนาผู้มีเมตตาและเสียสละ ในโอกาสวันเข้าพรรษานี้ ท่านได้จัดกิจกรรมแจกข้าวสาร อาหารแห้ง ผักสด ของใช้จำเป็นให้แก่ชาวบ้านที่ยากลำบาก โดยไม่แบ่งแยกศาสนา ไม่ถามเงื่อนไข แจกด้วยเมตตา และใจที่อยากให้ทุกคนผ่านพ้นความทุกข์ บางคนได้ข้าวสารไปหุงให้ลูกหลานกิน บางคนได้ผักสดไปทำกับข้าว บางคนแม้ไม่ได้ของมาก แต่ได้รอยยิ้มจากท่านพระอาจารย์ ก็รู้สึกเหมือนได้ธรรมะ ได้พลังใจกลับบ้าน นี่แหละค่ะ พระที่แท้จริง ไม่เพียงแต่เทศสอน แต่ยังทำให้เห็น ไม่ใช่แค่สวดมนต์ในโบสถ์ แต่ลงมือช่วยชาวบ้านนอกโบสถ์ด้วยหัวใจ วันเข้าพรรษาปีนี้ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นของการจำพรรษา แต่คือการเริ่มต้นของความดี ความเมตตา และการแบ่งปันในสังคมของเรา ขออนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์แดง และขอขอบคุณทุกแรงบุญที่ช่วยกันผลักดันให้วัดเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆ และสำหรับเราทุกคน แม้จะไม่ได้บวชจำพรรษา แต่เราก็สามารถเริ่มต้นทำความดีได้เหมือนกัน ด้วยการรักษาศีล ลดละอบายมุข ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แบ่งปันสิ่งดีๆ ขอให้วันเข้าพรรษานี้เป็นวันที่หัวใจเราอิ่มบุญ อิ่มใจและอิ่มไปด้วยแรงศรัทธานะคะ สาธุค่ะ หญิงปอขอขอบคุณเครดิตภาพจากอมรินทร์ทีวีออนไลน์นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับ EP นี้นะครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการอีกแล้วครับผม เราจะจากกันด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่า มนต์หลวงพ่อแดงนะครับ ซึ่งเพลงนี้ขับร้องโดยหญิงปอจอมนางวังลุมพินีนะครับ หลังจากจบเพลงนี้นะครับ ผมและทีมงานจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะโชคดีมีเงินใช้รวยให้เพลินทุกท่านทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยครับผมสำหรับ EP นี้ จากลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม
ด้วยความศรัทธานำพามาพึ่งบารมี เกจิกรุงศรีพระดีนามหลวงพ่อแดง ท่านมีเมตตา ชื่อเสียงของท่านดังแรง เจิมนะอาคมเข้มแข็ง เกจิแห่งอยุธยา มาพึ่งมงคลหลวงพ่อจงดลให้ลูกนี้ดัง เมตตาที่มีพลัง ผู้คนหลั่งไหลมาหา วัดป้อมรามัญ ศูนย์รวมแห่งความศรัทธา ประกาศสิทธินิ้วมีมนตรา จงนำพาให้สมดังใจ โอม ขอให้มีคนรัก ขอให้มีคนหลง ขอให้ลูกนี้จงร่ำรวย ขอให้คนเมตตา ขอให้ลูกเด่นดัง ขอบารมีท่านช่วย ด้วยนะทุกขังในโนทัตถา ขอให้ลูกนี้รวยรวยรวย บุญบารมีหลวงพ่อแดงจงช่วย ให้ได้สมปรารถนา มนต์หลวงพ่อแดง พระดีแห่งเมืองกรุงศรี ยิ่งผ่านนานปี ยิ่งมีผู้คนศรัทธา จงรวยให้เพลิน หลวงพ่อเสกมนต์คาถา แผ่นทองเจิมน้ำเมตตา ให้คนที่มาโชคดีร่ำรวย ขอให้มีคนรัก ขอให้มีคนหลง ขอให้ลูกนี้จงร่ำรวย ขอให้คนเมตตา ขอให้ลูกเด่นดัง ขอบารมีท่านช่วย ด้วยนะทุกขังในโนทัตถา ขอให้ลูกนี้รวยรวยรวย บุญบารมีหลวงพ่อแดงจงช่วย ให้ได้สมปรารถนา